การสวดมนต์ไหว้พระนี่มีในสงฆ์มหาศาลถ้าบ้านใดสวดมนต์ไหว้พระอยู่เสมอเทไปเจ้าจะสิงสจิตเหมือนอย่างวัดอภพวันเขาเจร,ริญพรเทวดาต้นพิกุลมาชวนแม่ชีสวดมนต์หนึ่งปีสวดได้หมดโบว์แม่ชีอ่านเนถสือไม่ออกเลยสวดมหาเมตตาใหญ่แม่ชีได้หมดเลยทั้งพุทธคุณธรรมคุณทั้งคุณพังมะก,กาได้หมดนี่ ไตเติ้ลในฐานฟังว่าการเจริญพุทธมนต์ทำให้เทพเทวราราาักขาทุกแหล่งล่าบ้านนั้นจะเป็นฉลิบมงคลถ้าสวดมนต์ไหว้พระการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยไม่จําเป็นต้องศาสนาศาสนาไหนเขาก็สวดมนต์ไหว้พระทั้งนั้นแต่พระของเขาต่างคนต่างนับถือพระเอาเะเป็นอิสลามก็สวดมนต์ไหว้พระสวดตามแบบของเขาส่วนคริสก็สวดมนต์ไหวพ้พระพระองเขา ต่ส่วนพุทธแล้วก็ส่วนมนไว้พระคือพระของเราเหมือนกันอย่าไปว่าอะไรกันถึงคุณหนูเนี่ยจะเป็นอิสลามคุณหนูจะเป็นคริสก็สวดมนต์ได้ให้ตั้งใจสวดน,นะตั้งใจสวดคืออะไรหนึ่งทำอะไรทำด้วยความตั้งใจสองทำด้วยความเคารพสามทำด้วยจิตสงบสี่ทำด้วยความถูกต้อง อาจจะมีคนสงสัยอยู่ข้อหนึ่งทําด้วยความเคารพแบบไหน,นหนึ่งเคารพตัวเองพูดแล้วต้องทําอย่าคําพูดไปทิ้งสองเคารพสถานที่เคารพสถานที่เขาแล้วเคารพเลยเคารพหลักการติการนั่นหมายเคารพะไรเคารพกฎหมายบ้านเมืองครับสามทำด้วยความทําด้วยจิตสงบถ้าจิตวุ่นวายฟุง้งซ่านทำอะไรไม่สำเร็จตีทำด้วยความถูกต้อง นี่การสวดมนต์นี่จะเกิดอย่างจะเกิดด้วยความเคารพตัวเองจะต้องพูดจริงทาจริงไม่ละล้วมหล่อแลลหลเลี้ยวไหลแน่นอนการเจริญพุทธมนต์นี่การสวดมนต์นี่ขอฝากไว้แล้วแต่ศาสนาชวนอะไรก็ได้มจะชวนอะไรก็ได้แต่ศาสนาพุทธของเราก็มีสวดอย่างหนึง่งไม่มีอะไรดีเท่าพุทธคุณรรมคุณชัางคุณภา,าุมะกาอิติปิโสพระกวาสสวดพุทธคุณรรมคุณชังะคุณภาุมกาเสร็จแล้ว ก็สวดพุทธคุณเท่าอยุเกินหนึ่งทำไมต้องเกินด้วยขอ,ขอเจริญพรว่าเกินเนี่ยเป็นกําไรอย่าขาดทุนถ้าขาดทุนแล้วทําอะไรไม่ขึ้นทําอะไรให้เกินว่าคนจริงเขาบอกว่าเอาลงพ่อนะทางอะไรเลอกินเหลือใช่รวยรวยถ้าขาดทุนมันไม่รวยสวดให้เกินส่วนเกินนี่เอาแผ่เมตตาได้ขอขอฝากญาติน้องไว้อันหนึ่งก็คือพ่อแม่ลูกเรียนหนังสืออยู่อเมริกา เรียนเกษอยู่รัฐออสเตรเลียจะไม่เรียนแล้วพ่อแม่สวดมนต์ไหว้พระภาวุมกตาครับสวดพุทธคุณเท่ายุกเกินอย่งแล้วก็แผ่เมตตาให้ลูกอยู่อเมริกาบัตรนี้ลูกเป็น็อกเตอร์แหลวนี่อาน,นิสงส์เอาง่ายๆให้เห็นจ้ะเรื่องมีตัวหลักฐานยืนยัน,นแล้วก็ลูกพออชัยสศิษิ์กายคุณาสายศิรินีพออโรองเรียนสงวนหญิงอุพันธบุรีลูกไปต่อปริญญาโทที่อเมริกา ครูอาจารย์เชยสิทธิ์โรงเรียนสา,าววิทย์พนิษการสุพรรณบุรีอาตมาบอกว่าเอาหนูมาตอบยาโทรนะไม่พอปีกลับมาจบหนึ่งขอบินฑาบาทต้องไปอยู่คนเดียวอย่าอยู่กับเพื่อนไม่ได้สองสวดมนต์ภาวมื่อกาสามนั่งเจริญวันนาแผ่เมตตาให้ครูอาจารย์เท่านี้พอเลยดูซีมันจะจบไหมเขาก็ปฏิบัติตาม พอปฏิบัติตามแล้วไปยังไงได้ความว่าครูมาติววิชาแนแนวทางเขียนวิญญาณญิโพนให้เสร็จจบเก้าเดือนกลับมาแล้วนี่อนุสง์ง